อะละละละวานาแคม
<laughs> ทนนา คนเฮ็ดนี่ก็อ๋อละ
อัลลอฮ์แค่นั้นละหนูสอนอิงเลียดนั่นแน่นอน อันอ๋อ
กลางนะต้องเอามากินกินกุ้งครับ
สวัสดีครับ พบกับผม Ton mee channel นะครับ วันนี้
ดีดีมีหูสองตัว
ภูมิใจเสนอ ลาบหมูนะครับ
ลาบหมูน้ำตกนะครับ
อ้าวขั้นตอนการทำยังไง มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันนะครับ นะ ครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำเครื่องนะครับตำเครื่อง โดยจะมี กระเทียมเผา แล้วก็หอมแดงเผา แล้วก็จะมีตะไคร้เผานะครับ เอามาซอย ใส่ในครกแล้วก็ตำตำผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ จะมี
กินเนื้อก่อนก่อน
น้ำพริกลาบนะครับ ที่เรามาตำผสมด้วย
เออเนื้อเกี่ยวงานจ้ะ
ครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ เตรียมเครื่องในนะครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เครื่องใน อันนี้เราเอาไปต้มไว้แล้วครับ
อันนี้ยัง
เสร็จแล้วก็มาซอยใส่
มะแก้ว
เพื่อที่จะทำลาบ เอาละครับ
แอน ตัวแอล
ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วครับ ขั้นตอนการยำลาบ ตอนนี้ก็ใส่โซรสกับรสดีไปแล้วนะครับ
เออน้ำหายหมดหมด ทำไมเป็นตะกร้อ
มันเดี๋ยวปื้อนะ
มันติ่มเปื่อยหายหมดน่ะ
อีเจือกะ
ตั้งแต่เครื่องน้ำสองไหวปีเหมือน
นั่นน่ะ หมอเฮ็ดน่ะ
หวานเท่านั้น อายเคยหอมมา
เอาเมื่อ สลัดต้นตำเคิงอ่ะ
เนี่ยเปลี่ยนอย่างกันแน่เนี่ย ก็เป็นเชฟเป็นฉลา แต่เลเจอร์บนไม่หยับมาถูกถูก พอดี ผมว่าจะนำไหม
กำเชอก็ได้เชยฮะก็ก็มีเครื่องของเขาเนาะ เสียง
ความคิดก็ไล่
หัวเราะได้ก่อนตีนมาก
หมดเนาะ
ดูหน้ามันไว้นะ
อ่ะนี่นั่นที่ก็ คือจังว่าหรือมาไว้
เจอที่ไหนก็ หวดได้ที่นั่น
เนี่ยเงินเนี่ยก่อนไปเฮ็ดก่อน ค่าอะไรค่ารักเองนี่นะ แต่ว่าเพิ่นได้เฮ็ดก็เต้ว่ะ จิ้มต้นจิ้ม
เรื่องทำลาบนี่ไม่เท่าไหร่เรื่องขี้โม้นี่
เรื่องทำลูกเว้ยเอาหมอ
สุดยอด
จะ
แก่น่ะ
กูมีแต่หมอหาหมด
นั่นแหละว่า โจ้กับกเหล่อ้างมาเก่าโจ้กับเหล่นี่เดียว
อืมจ้าพอ
ก็น้องพลอยถามมาอันนั้นก็ ไอตัวนอนกว่าเออ
พลกวนตั้งนะเพิ่นว่าก้นอ่อนๆเนี่ย <laughs> ก้นโจงเพิ่นว่าหรอ ไอ้เห่าไอ้โจ้ไหนเห่านะ
<laughs> คลิปกับเผยแพร่นะ
เออก็มีมมีมตัว จิ้มมันขาดแล้วขาดน้ำปลา
ใส่เกลือ
หางเขี้ยวไว้บ่
ใช่ตาย
เอ้ย จิ้ม
สามก็ว่ามันไหล
มันได้ใส่คือ
เพื่อก็ได้ก็ ใส่เจ็บโอ้ยเกลือพ่งไอ้เหี้ยเลย เกลือพ่งวันนั้นมึงเนี่ย
เกลืออันนี้เหรอลูก
อืม
ชอ
เคียวปะ ก็เน้นรสลี่
มาลูกดีดีไรเพิ่มมาหวงกับเมื่อไรซื้อมาเมื่อนั้น
รสดีเหรอซื้อมาเป็นจักร้อย
ดีซื้อซองเลขรู้
ซื้อแหงเดี๋ยวซื้อมัน
กินข้าวอ่ะ
สองร้อยกัน
เอารสดีอ่อยแทงเหรอเอา
ไอ้
เฮ็ด
เฮ็ดได้เฮ็ดนะเฮ็ดเลียนนั่นน่ะ
มา เอาเราเฮ็ดขายเมื่อไรลูกวะ
อะไร
ขาตั้งกล้อง
ขาลังกองเปียวของน้องวีมาของพิมซื้อ
เอา
ปิ่มลงทุน
อย่างก็เอาเปิดมา
เออนั่นน่ะ
ของนายสุดยอดเลย
นะ
เยอะขนาด
ต่อโกต่อโกน่องอ่ะ
เฮ็ด ก็ซื้อมีออกมาเนี่ยเครื่องใน
ปียังเอาก่อนเลย ก่อนดิ้งเดี๋ยวมาเอา
เครื่องหน้าเนี่ย
ก่อนดิ้งเดี๋ยวมาเอาน่องอ่ะ
ผู้หญิงผู้หญิง
ปีเอาก่อนเนาะ
ก็ซื้อเปิ้นมีข้างหน้าไปกินไส้ก็กินนะ
มีหนังเห อีหยังเห็นนั่น
เมียวเมียวตีนของตีนแหละ
จิ้มจิ้ม
เนี่ย
เออเออใจเมื่อเมื่อขุดออกก่อนนะมันฉลาย อืมอืม
ว่าเขาสิล้างก็กูมี
เอ้ยขุดจ้อมันยังอืม เครื่องเนี่ยเสิร์ฟไว้กับจ้อมันเนี่ย อืม เนี่ยคนมา
มนุษย์กันไป เขาบอกเปิดเมินครับร้านนี้ เปิดสองสามชั่วโมงได้ปิดแล้ว
เปิดเมินได้ครับ
ลาบต้นข่อยครับ
นี่คู่แข่งลาบลาบต้นคอยลาบต้นกัญชา
ออมเขาก็ขายได้ถ้วยเดียวครับวันนี้
มีว่าซื่อเนี่ย
หม้อมันหัว <laughs> หม้อมันหัว
ชิมนะครับชิม
จางแน่ๆว่า
อืม
หนำหมู จาง
จางอยู่
จางกูเมียวเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
โซโล่แท้ แต่รสดีเลย
อืมสุดยอดก็รสดี
หน่อย
มากนะมันนะ คนโฮมโฮมก็มวยมีกันนะ
อะไรครับ
อีกอะ ขีด
แข็มจะ
ลิขสิทธิ์เพิ่นมาน่ะเพิ่นย้อนลิขสิทธิ์นะ ความเมืองได้เตเนาะ
แข็มจะไงวะ
แข็มแข็มเพิ่นย้อนปลูกความใต้ขีดนึงมันบ่
หมอเซ่มันอะ
เออ มาวางติเปิดอาศัย
ตาก็ติดกันเอานั่งให้ตัวกันนะ รับ
พี่ถึงแล้วนะ
ต้องไหมกว่าฮะ ถึงไม่ได้หือหรอ
ถึงเอาที่ผองมันน่ะนะ
แล้ว
เออ
เนี่ย
ถึงก็ถึงเอาเนี่ยล่ะ
มันถึงหรอเพื่อเจอก็ได้
ใส่ให้มินเลย
เอาเอามาพี่ดิบมาปล่อยเสือเอากำดื้อเนาะกินกับมาพิษเนาะ
ผู้ขี้เผาผู้ขี้มันนะ
ผิดเอา
ก็ลูกโดดนั่นน่ะ
ครับ
จะมีน่ะ
ยัง
มีเออ
พี่ลิบ
ไม่เอาไม่ไม่
มีห้องเขาเหรอร้านมัน
อืม หอมเมอกำมาพิษเนานะ
มึงกล้าซื้อไหม
มันนั้นมันนั้นเปิ้นมันนั้นเฮาแบบกำโชว์นี่
อ่ะรสรสชาติเหมือนเหรอ
อ่ะละละละวานาแคม
ทนนา คนเฮ็ดนี่ก็อ๋อล่ะ
อัลลอฮ์แค่นั้นละโดยสารอังกฤษนั่นแน่เนาะ
อ๋อ
อัน
อ๋อ
อ๋อ
ครับสำหรับคลิปการทำลาบของเราก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Ton mee channel ของเราด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวอ้าว เหรออ๋อเหรอ
อัลลอฮ์แค่นั้นละโดสานอังกฤษนั่นแน่เนาะ อัน